วันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายสุภาษีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม มอบหมายให้นายสรณคมช่างวิทยาการ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการอำนวยการด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อติดตามการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำทั่วประเทศ ณ ห้องผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี
สชป สิบสาม จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ณ อาคาร ห้าสิบ ปี เขื่อนแม่กลอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายสุภัสศรีไพรวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ภายในงานมีพิธีสงฆ์ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน สิบ รูป และสามเณร ยี่สิบ รูป เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ร่วมงาน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิต โดยสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี โรงพยาบาลมกาลักษณ์ โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า และโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ณ อาคารจันทรคุปวิสุทธิเทวา ลานองค์พระเขื่อนแม่กลอง เพื่อส่งเสริมในการทำความดีและแสดงออกถึงจิตสาธารณะของบุคลากรในหน่วยงาน โดยมีผู้ร่วมบริจาคโลหิตทั้งสิ้น แปดสิบเก้า ราย ได้โลหิตรวม สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ภายในวันเดียวกันยังมีการจัดกิจกรรม ห้า สอ เพื่อรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมในสถานที่ทำงาน เสริมสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน กิจกรรมทั้งหมดสะท้อนถึงความสามัคคีและจิตอาสาของบุคลากรสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ในการร่วมกันทำคุณประโยชน์ต่อสังคม และสืบสานวัฒนธรรมองค์กรอันดีงามสืบต่อไป
วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายสุภัสศรีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม มอบหมายให้นายสรณคมช่างวิทยาการ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา พร้อมด้วยนายปริญญาสังสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมเครื่องกล ส่วนเครื่องจักรกล และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมการดำเนินการในการกำจัดผักตบชวาด้วยสารผสม สวพ หกสอง ผ่านระบบออนไลน์ ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามแนวทางที่กำหนดไว้ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายสุภาษีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม มอบหมายให้นายสรณคมช่างวิทยาการ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา พร้อมด้วยนางสาววณิพาบัวยืน หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการวิชาการและสนับสนุนการบริหารทรัพยากรน้ำลุ่มน้ำท่าจีน ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ ทั้งนี้เพื่อพิจารณากลั่นกรอง การอนุญาตการใช้น้ำประเภทที่ สอง ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี